ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะพาทุกคนนะครับ มาทำยาแก้ห่าไก่นะครับ ซึ่งพี่น้องมื้อนี้นะครับ เช้าวันที่ 26 นะครับ พายุเข้าอีกแล้วนะครับ พายุจะเข้าประเทศไทยอีก 2 ลูกนะครับ ร่วมกับลูกนี้นะครับ อีก 2 ลูกนะครับ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกานะครับ วันที่ 1 ที่ 2 จะมีอีก 1 ลูกนะครับผม กะมันสิต่อเนื่องกันไปเลยนะครับผม สองลูกนี้นะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ 4-5 วันนะครับผม ดังนั้นนะครับ เราจะต้อง อย่างที่ผมบอกครับผม ว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับ มักจะมีโรคติดต่อ โรคห่าเกี่ยวกับสัตว์หลายๆ อย่างนะครับ ดังนั้นเราก็สิมาเฮ็ดนะครับ ยาแก้ห่าโดยใช้เงินเพียง 10 บาทนะครับ บ่ถึง 10 บาทซ้ำนะครับผม นะครับ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ก็หาได้ตามท้องถิ่น แล้วก็ราคาบ่แพงนะครับผม แต่ว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเฮ็ด ไก่ตอนนี้บ่ได้เป็นห่านะครับ เพียงแต่ว่าเราทำป้องกันนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ย ถ้ามันเกิดว่าเป็นโรคติดต่อมาแล้ว เรามาป้องกัน เรามารักษา มันรักษายากนะครับ รักษาไม่หาย ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องป้องกัน กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม นะครับ สิพาชม อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกปรอยๆ นะครับผม ครับ ฝนตก ก็สิตกแบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 มื้อ บ่แม่น 2-3 มื้อหรอกครับ ยาวจนไปฮอดสิ้นเดือนเลยนะครับ ต้นเดือนพฤศจิกานะครับผม ตามที่ผมฟังข่าวนะครับ ครับ มื้อนี้เฮากะสิมานะครับ มาทำนี่นะครับ อาหารนะครับ บ่แม่นอาหารหรอกครับ ยารักษา ยาป้องกันโรคห่านะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหนึ่ง ข้าวปายนะครับ ทุกคนอาจสิเคยเห็นแล้วนะครับ มีข้าวปายนะครับ แต่ก็มาเฮ็ดอีกนะครับว่า แล้วคลิปนี้นะครับ เฮาก็มาเฮ็ดให้เบิ่งว่าลักษณะอากาศแบบใดนะครับ ที่สิเกิดโรคติดต่อ เกิดโรคห่าได้กับไก่นะครับผม นี่คือข้าวปายนะครับผม เดี๋ยวนี้คือพระเอกครับพี่น้อง อันนี้คือเหล้าขาวนะครับ เหล้าขาวผมกรอกใส่ขวดมา เพื่อบ่ให้เป็นการส่งเสริมการกินเหล้านะครับ อันนี้เป็นเหล้าขาวหรือแอลกอฮอล์นะครับผม 40% 40 ดีกรีนะครับนี่นะครับ เราก็จะเทลงไปผสมกับข้าวปลายพอประมาณนะครับปึ๊บนะครับเท เทนะครับ บ่ต้องเทหลายครับพี่น้องส่ำนี้ก็พอนะครับเอาอีกนิดนึงนะครับให้มันทั่วเข้าไปนะครับผม นะครับ พอเราเทแล้วนะครับ เราก็คลุกเคล้านะครับส่วนผสม เราก็เข้าไปให้เข้ากัน เอาเฮาเก่าไปให้ไก่นะครับไก่เขากินแล้วก็จะเกิดความกระชุ่มกระชวยนะครับผม กระชุ่มกระชวยแล้วก็ ไก่เขาก็สิสดชื่นนะครับผมมีลักษณะคล้ายๆกันกับชาไก่นะครับแต่ว่า ชาไก่อาจสิบ่ได้ป้องกันเรื่องโรคห่านะครับแต่ป้องกันเฮ็ดให้ไก่สุขภาพดีแต่ว่าตัวนี้มันสิช่วยในเรื่องของป้องกันเรื่องโรคห่านะครับโรคห่านี่ไก่ก็เกิดจากไก่บ่ได้ป่วยนะครับ วันดีคืนดีนะครับตอน มื้อนี้นะครับไก่สุขภาพดีอยู่แต่ว่าถ้าโรคห่ามาพรุ่งนี้อาจจะตายทันทีนะครับตายทันทีทันใดเลยนั่นเขาเอิ้นว่าโรคห่านะครับอยู่ๆก็ตายยามมื้อเช้า เหงามื้อเดียวก็ตายจั่งซี้เขาเอิ้นว่าโรคห่านะครับผมเราจะไปให้อาหารไก่กันเลยครับไปแบบเรียวๆเลยนะครับผมพี่น้องบ่มีการตัดนี่ครับคือฝนตกรินนะครับ ฝนตกรินนะครับ เราจะ ไปกันเลยนะครับผม ให้พี่น้องเห็นว่า เรา บ่ได้เมคอิหยังขึ้นนะครับเราจะไปเบิ่งไก่ข้างในนะครับผม แต่ว่าไก่มันกินอาหารไปแล้วครับ กินอาหารไปแล้ว ปิ๊บ นี่นะครับ อันนี้ไก่ เล้าที่ ให้กินชาไก่ นะครับ พี่น้อง ลองให้เบิ่งก่อนนะครับมีแต่ตัวงามนะครับให้เบิ่งใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีแต่ตัวงามลายงามนะครับเพราะว่าเล้านี่ส่วนมากพ่อแม่พันธุ์จะเป็นไก่ตีนะครับพี่น้องเราก็ให้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ไก่เขาก็สิกินดีอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีข้าวปลายนะครับผม นะครับพี่น้อง อันนี้คือยานะครับยารักษาโรคห่านะครับบ่แม่นยารักษาหรอกครับยาป้องกันโรคห่านะครับผม ยาป้องกันโรคห่านะครับผม ไก่เรานี่มีตัวแข็งแรงแข็งแรงพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่พร้อมนะครับ ประมาณกลางเดือนหน้าก็น่าสิจับได้แล้วนะครับกลางเดือนพฤศจิกานี่คือจับได้แล้วนะครับผมจับขายได้แล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เล้าต่อไปครับ ไปกันต่อที่เราต่อไปนะครับผม เอามาต่อกันที่เราพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พี่น้อง นะครับ มื้อนี้บ่ได้ปิดคอกแต่เช้านะครับ ไก่ก็จะออกไปพุ่นนะครับ ด้านนอกพุ่นนะครับ บริเวณคุยเคลียร์นะครับ นะครับ เราพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไก่คอกนี่บ่หลายนะครับ แต่ว่าเฮ็ดให้ไข่เชื้อล้นตู้นะครับ เพราะว่าเขากินชาไก่นะครับพอกินชาไก่แล้ว ไข่ดกไข่ใหญ่พร้อมนะครับ ไข่ดีเพราะว่าชาไก่เขาสิเฮ็ดให้ไข่ ไก่เป็นสัตว์ดีนะครับผม นะครับ ไปกันต่อนะครับผมปึ๊บนะครับ แล้วนี่ก็สิมีนะครับ ด้านนี้ก็สิเป็นส่วนมากจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นกแดงนะครับผม นะครับให้ใส่ไว้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเล่านึงครับผม เรานี่กินอาหารอิ่มเราก็จะขึ้นค้อนนะครับ ต้อง คือแต่ไก่แต่ละเล้าเราจะบ่เอาไก่ไว้หลายนะครับ สูงสุดประมาณ40ตัว แต่ว่าเล้านี่มันเป็นเล้าน้อยนะครับ พี่น้อง เป็นเล้าเล็กเราก็เลยใส่ไก่ไว้บ่หลายนะครับ ประมาณ20กว่าตัวเกือบ30ตัวนะครับ ครับ เมียโตงามนะครับ เล้านี่จะเป็นรุ่นน้องของเราที่ทดลองชาไก่นะครับ เรานี่ก็กินชาไก่คือกันพี่น้องเบิ่งโตไก่นะครับ แข็งแรงกินอิ่มแล้วขึ้นค้อนนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับผม รุ่นนี้ก็สิประมาณวันที่20พฤศจิกายนนะสิจับขายได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ 7-8 ขีดแล้วนะครับ เพราะว่าไก่เมียโตนอ้วนนะครับ โครงสร้างเขาดี เขาก็เลยเจริญเติบโตเร็วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจากกันไปแล้วนะครับ พี่น้อง เมื่อพาพี่น้องมาเฮ็ด ยา รักษาโรคห่ายาป้องกันโรคห่านะครับบ่แม่นยารักษาป้องกันโรคห่านะครับ ด้วยเงิน10 บาทนะครับ ใช้วัสดุง่ายๆนะครับผม แต่ป้องกันได้จริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ไม้ทะเวฟาร์มให้ได้มีกำลังใจในเฮ็ดคลิปกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ